สวยมานี่แล้วแม่เรียกแล้วสวยเอ้ย เด็กน้อยมานี่เร็ว มานี่เย้แม่เรียกแล้วนี่นี่ แมวแมวน้อยป่านแมงบองขนพี่น้องย่างอ้อยอ้อยอยู่น่ะนะ อ้าวตูดเล็กๆนะเออตูดเล็กๆอ้อยตูดเล็กๆ ไปเร็ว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 กระดิ่งไปเร็ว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  โอ้ยางแล่นไปแล้วโอ้ดื้อดื้อดื้อน้อยน่ะแล่นหัว ซักหัวขวมไปแล้วคน มามาพาน้องมาแล้ว ไอ้สวยไอ้สวยมานี่ลูกมา เปิดพัดลมให้หมา แต่คนก็เปิดเครื่องทำความอุ่นอยู่นะเพราะว่ามันอากาศมันหนาวมาก แต่หมาเขาเขาทนไม่ได้เหมือนเรา จอด จอดครับผม มาดูแมวนั่ง เอา อืม ไหนไหนสวยไปไหนสวยเอ้ย โอ้คุณน่ะ สวยน้อย นี่ดูสวยน้อยก่อน สวยน้อยอ้าวไม่ใช่นี่หว่ามันไปไหนล่ะ ไอ้คนสวยไปไหนวะไอ้สวยน้อยแม่ไปไหนวะ หืม ไอ้ตัวเล็กไปไหนอะ วาวาโอ้วาวานั่งอยู่ตรงนู้น อ่ะเบิ้ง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 โอ้ยเนาะ วาวา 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 โอ้ยแม่นึกว่าใครวาวารูปหล่อนี่เองดูแม่ตั้งใจตัดผมให้หัวแหว่งแม่เป็นคนตัดเองแหละ ตั้งใจแกล้งวาวา รอบ่ล่ะลูกข่อยพุ่นน่ะอีแม่ก็ตัดผมไปสถิตเด้ไอ้เจ๊หมู มันจะมาใหญ่เจ๊หมู ไอ้เจ๊แมวยำใหญ่ สีกระดาษสีกล้องสีถุงอืมนั่นแหละคืองานของเขาล่ะ อืม เอ้าแมวน้อยแมวน้อยแมวน้อย จะมาใหญ่จ้าแมวน้อย อืมยำยำแมวน้อย บ้านเปียกเบิดหมา หมาออกบ้านแล้วเอาเอาสกปรกมาเอา นอกบ้านมันฝนตกไง ทีนี้มันก็ไปเหยียบโค่นตัวมา อาเด็ก บ้านนินจานะเนี่ยใช่ไหม บ้านนินจา แมวดำหมดเลย มันก็ไม่หมดหรอกมันก็มีสีเทาด้วยสีเทาก็เยอะเหมือนกันนะ อืมอืม ไอ้เก็บขยะช่วยแม่หน่อยเลยไอ้แจ็คมันมากัดขยะเต็มเลยแจ็ค แจ็ค ปิ๊บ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  มานี่เลยแจ็ค แจ็ค ปิ๊บปิ๊บ <laughs> เอ๊ะ มานี่เลยแกหมู ถ้าไม่สั่งห้ามไว้เลยเขาจะเยี่ยวเพราะฝนตกเขาชอบเยี่ยวใส่บ้านเหม็น แม่ถูทั้งอะไรต่ออะไร อื้อ เบ้ายาก ขนยาวดีกว่าวะ ไอ้ขนยาวนี่ขนยาวตัวนึง ว่าไอ้ตัวนั้นหล่อและไอ้ตัวนี้ก็หล่อเหมือนกันได้พี่น้อง นี่ดูสิ ถ้าตัวไหนขนยาวๆเลยฉันจะว่าหล่อหมดเลยเพราะฉันชอบแมวยาวแมวขนยาวเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเอาโชว์สิผุดอะว้ายอะดึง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  นะขนยาว ไหนถวยไปไหนสาวสวยสวยไปไหนบ้า แมวน้อยสวยสวยแมวไปไหนบ้าหืม นอนเขานอนหลับ ถ้าเราเล่นเสียงนะเขาก็จะตื่นขึ้นมาเล่นเนี่ย ไม่ไปนะข้างนอกนะฝนมันตกแจ๊ค วิธีหลอกล่อหมา ไม่ต้องไปเลยเดี๋ยวแม่เอาขนมให้ เอาขนมให้นะไม่ไปนะ ถ้าออกไปแล้วเขาไปย่ำไอ้ขี้โคลนไงพี่น้องขี้ดินโคลนน่ะ เต็มบ้านเลยนะ ฉันถูบ้านไปวันละสามเที่ยวกับบ่แล้วเพราะว่าเขาออกบ้านบ่อยแล้วทีนี้มันก็เกิดฝุ่นเนาะ เราก็ต้องทำความสะอาดอีกอะพี่น้องเอ้ยบ่แล้วดอก อืม เมื่อยได้พี่น้องเลี้ยงสัตว์นี่บ่แม่นบ่เมื่อยเด้ อืม เพราะว่าเขาทำสกปรกแบบ ไปเหยียบขี้ตมมาจังสิบัดนี้ขี้ตมมันแห้งบัดนี้โอ้ยบ่อยากสิพาก ไม่อยากจะพากเลย แล้วยังคือฝนตกหนอเมื่อวานนี่ก็ หิมะละลายไปสองวันฝนก็มา ปีที่แล้วได้เก็บเห็ดได้พี่น้องได้เก็บเห็ดนางรมได้พี่น้องไอ้ว่า หิมะน่ะเนาะได้เก็บเห็ดนางรมเด้ หิมะแข็งๆแต่ว่าปีนี้ก็บ่แน่คือกัน เพราะว่าปกติมันเกิดเยอะมันก็บ่เกิดปกติในที่นี้หมายถึงว่าปีที่แล้วน่ะมันเกิดนะ แต่ปีนี้มันบ่เกิดนะนะพี่น้อง ก็ต้องเบิ่งก่อน หรือว่าข้อยเก็บไปแล้วบ่ แจ็คอาจารย์ตุ้ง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  ส้มขี้กระตึก <laughs>